ครับมันเล่นที่ไหนแล้วมันมึนหัววะ
มันเป็น Minecraft มันไม่ใช่เกมไอ้นั่นซะหน่อย
มันเป็นภาพอันนั้นพี่เห็นไอ้ทูมูฟเล่นแล้วพี่เคยดูไอ้ทูมูฟเล่นอยู่
ภาพอะไรเอา
ไม่รู้จักภาพหรอกแต่ตอนที่มันเล่นอ่ะ
ภาพมันออกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
จะบ้าตาย
ภาพมันออกเหลี่ยมนะไม่ใช่ภาพออกแบบสไตล์แบบภาพดินน้ำมันนะ
ยอดวิวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ที่ลงคลิปไป EP 2กับ EP แรกไปอะ ยังไม่ถึง20เลย
เซฟก่อน
ปกตินี่แม่ หลักร้อยหลักพันละ เฮ้ยเตรียมของให้พร้อมดิ
เก็บของหาเลยยังไม่มีไม้เลย
ไปตัดไม้ดิเดี๋ยวกูเผาเหล็กรอนะ เหล็กเพียบเลยเหล็ก เอาของหินจงหินย้อยเก็บไว้ก่อน
ซอมบี้แมงไล่ซอมบี้แมงไล่
พวกนี้เก็บไว้ก่อน ลูกธนูยังไม่ได้ใช้ตอนนี้
ซอมบี้แมงไล่
ไม่สว่างก่อน
ยัง ชี้
พี่ปักทอดยังไงวะแถวบ้านพี่เนี่ย มีทั้ง creeper มีทั้งนู่นมีทั้งนี่
สมเมจะเอาอ่ะสมเม จะเอาอ่ะสมเม
ระเบิดมาเลย
เอาอยู่ดีมันก็ ว้ามา อะไรเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ยวันนี้บอลเด็ก ใช่ไหม ใช่ไหม ช่วงสิ
สะพานหิน
คือในจะลงมัด
โอ้ย
ตัดทีเดียวได้ทั้งต้นมาเนี่ย
เฮ้ย มันขึ้นบกมาได้ไงสมัยน้ำอยู่ในน้ำดิ
บอลอันนี้บอล อานอนสเลกี
อาร์เซนอล
เอออาร์เซนอล
อย่างน้อยก็ เป็นทีมที่โหดกว่าลิเวอร์พูล
อีเพยมันใช้คำพูดกูนี่หว่า
มันนะ
ตอนที่มันยังเป็นเด็กกระโปงอยู่กูใช้คำนี้เรียกอาร์เซนอล
มันอันนี้ไอ้พุทธมัน ลิเวอร์พูลยังไม่เตะอีลิเวอร์พูลที่หนึ่งแล้วกับไอ
แมนซิตี้แมน
ทีมสีฟ้าน่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
ซิตี้
แมนซิตี้กับไอ
เดิมพัน
แมนซิตี้
ลิเวอร์พูลอ่ะ
เอ้ยเดิมพันเป้าเบียร์โคอ้าว
อันดับหนึ่ง
เอ้ยหลังนึงอ่ะ <laughs> เหมือนตัวเองมีตังค์เยอะ
พอแพ้มาไม่ใช่
แต่แมนซิตี้มันก็ได้อันดับหนึ่งเลยเพราะมันแต้มมันได้เรียกแค่แต้มเดียวเอง
<laughs> ไม่ใช่
แต่ยังไงก็เป็นซิตี้ก็โหดกว่า
แมนซิตี้อะไร ได้ที่สองเอาอะดีกว่าไอ้ปิดอะไรผี
ตรงนี้มีเหมืองให้ลงบ้างใกล้ๆตรงนี้ไม่น่าจะมีว่ะ
ดูแค่เกียร์ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ปกติเนี่ยดีแล้ว
มันไม่เล่นปรับให้ของมันตกเลยวะ
เหมือนกูเล่นเก่งอะเฮีย
เฮ้ยนายก็เล่นกากเหมือนกันเลย
ถ้าเล่นในคอมได้อยู่ในคอมอะ ตังยังไม่มีตังซื้อคอมตอนนี้ เก็บตังค์อยู่งานไม่มีทำตกงานครับ
เอาไปดูไปเอาเบอร์มา
โดนคนแย่งงานอะ
เช่นเคย
ไอ้นี่ก็ปาหอกใส่กูอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูทำฟาร์มมึงอะสักวันหนึ่งอะ
จะวิ่งหนีไปไหนให้เหี้ย ไม่ถึงเนื้อ
เฮ้ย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  กูจะตายได้ตายได้เนี่ย
ดี
ดอกปะเนี่ย
เอาดิ
เฮ้ยมาดอกหอกให้เหรอเฮ้ย ดอกหอกง่าย แม่งหอกติดเต็มเลยแถวนี้
เอาเนื้อก่อน เฮ้ยเหล็กเยอะว่ะ ไปบอกตั้งแต่แรกวะ
กูบอกแล้วกูเผาทิ้งไว้เยอะๆ เฮ้ยเฮ้ย บ้า ไอ้ skeleton มึง
เฮ้ยแดดออกเดี๋ยวมันก็ตายเองเดี๋ยวเมษาแล้ว
เฮ้ยไหนวะ กูก็มีนะธนูกูมีเหมือนกันนะ เอาลูกธนูกูไม่ได้เอามาออกมาดีกว่า5 ลูก เฮ้ย ยิงแม่งในน้ำเนี่ยแหละ ตายได้เนี่ย เอาจริงถ้าอีเพยมาเล่นด้วยดีเลยเนี่ย3 คนเนี่ย ช่วยกันฟาร์มเนี่ย
แต่ คนมันว่าอะไรนะปวดหัว
เฮ้ย มันจะรวกไหนนักหนาเนี่ย
บางครั้งโดนแดดผัดเผา ตัดไม้ก่อนอย่างแรก มาดิ
เอาทำไมกระจกตรงนี้มันหายไปวะ ใครทุบออกวะเนี่ย
เปอร์มั้ง มีจังหวะระหว่างเข้าเรื่อง
เอาเหมือนกูจะทำที่ประตูทางเข้าผิดนะเนี่ย งั้นทำทางอื่นแล้วกันเอาตรงนี้ออก เฮ้ยประตู
หนาว หนาว โอ้ยเรายังไม่ปวดหนาว
หินไม่พอ อุ้ยวางผิด น่าจะต้องวางสีบล็อกไว้ เอาไม้ไผ่มาเสียบต่ออีก เอาเดี๋ยวกูให้มันปลูกพูดเอาไป เอาเมล็ดซีดนะเอาให้เมล็ดซีดเอาไป เดี๋ยวกูมาทำทางไงเนี่ย เดินไปเดินมาตรงนี้ มีอะไรต้องเผาบ้างวะเนี่ยมีไหม ไม่มีเนื้อสดอะไรตอนนี้ ตรงนี้กระจกแตกว่ะเอากระจกมาวางก่อน ทำเรือเกินนะเจ๊ มันจะได้ไหมทำอย่างเงี้ยจะได้ไหม
ปักนี้ปุ๊บวางนี้ ดีไหมวางนี้ดีไหม ปักนี้เราวาง น่าจะดีวางนี้ใช้ได้อยู่ ไม้ไม่พอว่ะ มีไม้พอไหมไม้เยอะอยู่ไม้ แต่ไม้คนละสี
เป็นรั้วที่แบบลอยๆอ่ะ
เอ้ยนอนนอนนอนเว้ยเฮ้ยนอนนะอยู่ลงเมืองเว้ย
รั้วป้องกันนะต้องมาก่อนแล้ว
สร้างสรรค์เนี่ย
ไม่ได้สังสรรค์หรอกทำมันดูดีขึ้นมาหน่อยไม่ใช่อะไรหรอก มันน่าจะโทรเข้ามาใน Discord นะ เสียงมึงจะได้เข้ามาแบบเต็มๆเลยอะ
เข้าไหมล่ะนายก็ไม่ได้ลบ Discord ออกซะหน่อย
เสียงมึงอยู่ไม่มึงพูดอยู่ไกลไงเสียงไม่เข้าไมค์กูหรอก อาจจะเข้าแต่เสียงมึงเบาไง อ้าวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้ามันต้องโทรเข้ามา Discord แล้ว นั่งห่างกันหน่อยอย่าให้มันสะท้อนกัน
หลังคานี่ใช้ได้เนี่ย
เฮ้ย ฆ่าทิ้งแม่งซะเลยน่ะไอ้เรื่องแมวมองหน้าหาเรื่องนะมองหน้าหาเรื่อง เฮ้ยมันมาเฮ้ย ตัวนี้สายตามันดีมาก กูอยู่นี่มาดิ มาดิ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  มาดิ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  ต้องการ SW ไปลงมังกร ใน15 part ข้างหน้า
รีบขนาดนั้นเลย
รีบเลยเนาะ ที่เหลือก็เอาปีกไปบิน โอ้โหมึง drop แต่ดินให้ drop แต่ดินให้กูอะ เอา
ไหนเหมืองวะ
กูทุบทำไมเนี่ย
นี่ใช่ไหม
ยังสำรวจยังไม่ทั่วเลยที่นู่น
โอ้ยลืมไปนี่หว่าว่าเซิร์ฟพี่ไม่มีขุดทีเดียวนี่หว่า
ลงมอดซีซัวเครื่องพังแล้ว
เว้ยมอนนั้นใช้ได้ประโยชน์หลายอย่าง
โอ้โหขาดชิ้นหนึ่งเนาะขาดเนาะ
โถ่เอ้ย
ขามาได้3ก็ต้องเอามาปัก
มันไม่ทันยุคสมัยก็อย่างนี้แหละ
เป็นท็อตไอ้ท็อตห้อยๆมาทำยังไงวะ
ใช้เหล็กเศษเหล็ก
เศษเหล็กใช่ไหม ไอ้เหี้ยคลิปแรกกูหาตั้งนานทำยังไงวะ
ใช้เศษเหล็ก
ทำไม่ถูกเลย
8เอาท็อตไปวางไว้ตรงกลาง เศษเหล็กอีก8อันวางข้างๆ
ไอ้ตรงนี้ก็ทำเป็นที่ห้อยท็อตแล้วกันตรงนี้
พี่ทำไม่เป็น
เหล็กมีเยอะอยู่เหล็กเดี๋ยวจะทำก่อน
โซ่ถ้าทำโซ่ก็ เศษเหล็ก2เหล็กเต็ม
เนี่ยเหล็กเยอะแยะเหล็ก มึงไม่ได้เอาถังไปตักน้ำลาวามาด้วย น้ำลาวา <laughs> น้ำลาวาพูดได้น้ำลาวา
ผมจะขุดเพชรเว้ย อย่ามาสั่ง
เนี่ยเศษเหล็กแล้วก็เอาถังไปด้วยสัก
เกือบตาย
2ถัง ที่ห้อยท็อตห้อยอยู่ไหนวะ อ้อนเจอละได้ละ เศษเหล็กใช้เยอะหน่อยเศษเหล็ก
เหล็กเป็ดอะ แต่คุ้มไงระวังใต้น้ำก็ได้ อัปเดตหน้าจะมีนู่นมีนี่เต็มไปหมดเลยบอกเลยอัปเดตจนเครื่องพังอ่ะ คืออัปเดตแบบเฮี้ย
แล้วก็ใช้กระจกวางแบบ
พี่นึงซื้อเกมมาเล่นไหม ซื้อเกมไหมครับ พี่น่าจะได้ส่วนลด79 บาทแล้วไม่เหมือนนายหรอก ซื้อมา259อ่ะ เขาได้ส่วนลด50 บาท72 บาท
อ้าวมันวางตรงกระจกไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้
ขวยเอ้ย
จะไปรู้ไม่ถึงนี่หว่า
วางยากจังวะ
เวลาไปทำงานก็ไม่มีเวลาเล่น
แค่เล่นสนุกๆนะ
ไหนอยู่นี่เล่นสนุกสนุกอยู่นู่นต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi เหมือนกัน
เล่น Minecraft มันต้องเล่นในนี่ดิเชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกันถึงจะเล่นได้
ไม่ต้องใช้เน็ต
เนี่ย Wi-Fi จากตัวนี้ที่เสียบอยู่เนี่ย มันถึงจะเล่นได้งั้นเล่นไม่ได้ดิถึงจะมีเน็ตยังไงก็เล่นไม่ได้
เล่นสนุกสนุกเฉยๆ ไหมครับมันแก้เครียดได้ดี โปรโมทอันนี้โปรโมท
ทำอะไรได้วะ
เอาไปเผา
ไม่ใช่มันเอาไปกินไอ้พวกขยะได้เหรอ
ได้ เอาถ้าเราทำแบบฟาร์มกระบองเพชรแล้วเอาไปเผาเราดึงเวลาเราดึงออกมาปุ๊บเราก็ได้เลเวลได้เยอะด้วยนะได้เยอะเป็นพิเศษด้วย
มันจะมีบ้าน NPC แถวนี้ไหมเนี่ย
เคยซื้อเกมมาเล่นซะ
ใจให้ได้
โอ้ย ไอ้ชินี่
เอาเนี่ยถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยจะถ้ำว่ะไอ้พุทธ
ฮะ
จะถ้ำเดี๋ยวเอาน้ำก่อนตักน้ำก่อน
อันนี้สำรวจ
กูคราฟถังยังถังคราฟมาแล้วเสร็จโจรดีอย่างงี้
โอ้ย โอ้ย ยิงมาจากไหนวะไอ้เหี้ยนี่มึงนักเลงว่ะ
เอาบล็อกมาวางก่อนบล็อก
มึงเด็กอินเหรอ สนุกไอ้น้อง
เอาถังตักน้ำเลยอย่างงี้แล้วก็เอาเอ้ยตักน้ำเปล่าเมื่อกี้ ฮะ กูไม่ได้ตักน้ำเมื่อกี้ของเต็มตัวของทิ้งเลยอย่างงี้ ก็ถังน้ำทิ้งตั้งเป๊ะอะไรวะเนี่ย ของมันเยอะ เอานี่ทิ้งไปนี่ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป มีแต่ขยะทางนั้นเลย ไข่ก็ทิ้งไป พวกนี้ทิ้งไปหมด ไม่ได้ใช้หรอก
เพชร Y16 ดีกว่าส่วนมากจะเจอเยอะมากเป็นส่วนใหญ่ โอ้ย
ลงเหมืองแล้วเจอเหมืองก็ลงเหมืองเลยครับคนดูเอาเฮ้ย ทำไมใช้ไม่ได้ เอ้า ถังนี่บั๊ก กูมีถังอยู่สองถังตักน้ำแต่ถังมันเหลืออยู่สองเหมือนเดิม บั๊ก
อักแดง
ตักมันเยอะๆเลยถัง อย่าพึ่งลงจ้านะจ๊ะเฮ้ย
ไปเพชรสูง ว้าวคุณได้กินจริง
แล้วอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้เนี่ยลืมไอ้เหี้ยกูลืมที่แล้ว งอลงเลยลงอย่างไว โอ้ย โอ้ย creeper ตูมไม่โดนกูหรอกกูไม่เจ็บ pickaxe อยู่ไหนจะ pickaxe เอามาก่อน เฮ้ย เฮ้ยกูตายได้นะเฮ้ย ไอ้พวกนี้ก็กระโดดอยู่นั่นแหละ เอ้ยโอ้ยเกือบตาย
เบียร์เลิกกันแล้ว
เด็กเนื้อก่อน
คนวัง
เลิก
บางคนว่าเลิกบางคนยังไม่เลิก
เลิกอะไร
ได้สลามมาแล้ว
อันนี้เป็นผัวเจนนี่เขา เป็นผัวเจนนี่เขา
เจนนี่มันไปแอบเที่ยวกับพระเอก MV ไงไอ้ที่มีลูกอีกอะ มันจ้างไปไง
เยี่ยเหมืองยังใหญ่
เออแต่ว่ามันจ้างไปทำเพลง MV เรื่อง MV นั่นน่ะเพลงล่าสุดของมันอะตอนนั้น
ขุดเหล็กไปด้วยกัน
ตอนนี้
เจอเหล็ก
เออพระเอก ไอ้นี่เงินมันก็เลยออกตัวหา ทีนี้มันก็เลยคบกับไอ้นั่นขาวอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย บ้า
เป็น เบียร์ แต่ว่าตังก็ คบกัน
เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวมันก็เลิกกันแล้ว
จะเยอะไปไหนพี่
น่าจะต่อยมวยต่อยมวยก็ต่อยมวยไม่สู้หรอกอะไรเงี้ย
เหล็กเนี่ยต้องใช้เยอะแน่ๆในอนาคต ฐานก็ด้วยฐานต้องใช้เยอะ
ว่าจะขายแล้วก็แบบเจ้าโจหน่อย ว่าเขาบอกว่า
เฮ้ยทำไมว่าไง กระโดดลงไปอะไรกระโดดลงไปอะไรตาย ไปทำที่ผลิตลาวา
เลิกกันแล้วนะ
หินย้อยมีอ่ะ
หินย้อยมีแล้ว
โอ้ยใครมา
เออ
จากดาวตรงนี้
เฮ้ย
ใครมาปลูกไปวะเก็บเลย
กูมีถังอยู่เอาถังไปตักลาวาก่อน
เออจะปามผิดเฮ้ย เฮียมันมาจากไหนเยอะแยะวะ
เดี๋ยวขุดเอาน้ำทิ้งก่อนไม่ได้
เกือบตาย เรื่องนี้ไม่ตลก เปิดมันเยอะจริงๆ ดูไวขนาดนี้หาทางก่อนดีกว่า
หาพวกฐานพวกเหล็กเนี่ยจำเป็นในช่วงนี้
เพชรด้วย
จำเป็นโคตรเลย
เพชรสัก3 อันก็พอ
เพชรกูได้แล้ว3อ่ะก่อนนั้นเนี่ยลงไปหาเหล็กเจอเพชร แล้วขุดมาซะเลยไม่ได้ตั้งใจหาเพชรหรอก เอ้ย โอ้ยโอ้โหเกือบตาย
หายากเลยก่อน
เอ้ย อุ้ย2 ต่อติดกันเลยเว้ย
ถ่านมันอยู่ไหนวะ
โอ้ยสลามสองตัวแล้วตัวใหญ่ด้วย มาดิครับ มาดิครับ
เลือดกูยัง
spider spider
ไม่รีเลยไอ้เหี้ย
มาสลามต้องการกันสลามตัวใหญ่ด้วย เอาอย่าบอกเกราะกูแตก
ว้า
เอาเกราะแตก เฮียยังไงเกราะแตก เกราะแตกเกราะแตกกลับบ้านต้องกลับบ้านละเกราะแตก ถ้าตายคือกลับบ้านเลย
ไปแล้วดึงด้วย เอาอ้อยไปปลูกหน่อย แม่ง ซอมบี้เกิดทำหายตั้งเยอะแยะ
โอ้สลามโคตรใหญ่เลยสลาม
ดึงข่อยแน่ ไม่ได้ดูไว้ด้วยเมื่อกี้
ว้า สลามพวกนี้มันทำ damage ไม่ได้หรอกตัวเล็กเกินไปกระเปียกเกิน
เลือดกระป๋อง
พวกแกกระเปียกเกินทำ damage กับข้าไม่ได้หรอก ไหนก็มาแล้วทำไอ้นี่ก่อนแล้วกันเอ้ย ว้า เอาไว้ด้วยนะเผื่อเจอไอ้นี่ไอ้ปราสาทไอ้เนี่ยเรียกปราสาทอะไรวะ
ประเด็น
โกลเด้นปราสาทโกลเด้นเออใช่
นายตายตั้งนานแล้ว
โอ้ยอ้ว อ้วโอ้ยตายนะเนี่ย
ตายจะได้ชาติหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าตายก็คลิปหนึ่งเลยจบเลย
ค่อยนะตายมาประมาณ100 ปีแล้วถือว่าชาติหนึ่งแล้วนะ
เหล็กเยอะต้องเอาไปเยอะเหล็กต้องใช้ตอนนี้ เพชรเนี่ยยังไม่หาตอนนี้ถ้าเจอก็เอา
ขุดฐานดีกว่าไม่ต้องดึงละ
อาหารก็ไม่มีแล้วตอนนี้อาหารหมดแล้ว
อยากได้แค่แครอทไม่ก็มันฝรั่งนะ
เนื้อ ปราสาทแม่งใหญ่จัดเลย
ได้แครอทกับมันฝรั่งก็ยังดีอย่างน้อยก็ต่อชีวิตได้เยอะ
โอ้ เอ้ยเกือบตกตายแล้วเมื่อกี้นิดเดียว เฮ้ยกูลงมาลึกแล้วเนี่ยเหมืองโคตรใหญ่เลยโคตรลึก
อุ้ย ที่ลงเหมืองใกล้บ้านใช่ไหม ที่ลงเหมืองใกล้บ้านหรือว่าไกลบ้าน
ไม่ตรงไอ้ทะเลทรายมันจะมีที่ให้ลงอยู่
ตรงนี้นายก็เจอเหมืองใหญ่เหมือนกันเนี่ย ติดกับบ้านเราเลย
กูดูหมดแล้วแถวนั้นอ่ะ
ตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องแล้ว ฟาร์มแถวนี้แหละ ฟาร์มตรงนี้รู้สึกว่าจะเจริญ
โอ้โหเหมืองแบบมองไปเห็นเมฆอ่ะ ซอมบี้มันเยอะเกินไปซอมบี้ ถอยก่อนถอยทับก่อนซอมบี้เยอะ
เอาถามเลยสิจริง
คือยังไม่ได้เลยคือยังนั่งเก็บคอปนครัวกูฟังอยู่
ใครถาม
เพื่อน แล้วพูดด้วย
วิเจอนี่แล้ว ไม่เอาหรอกมีแล้ว
ดีที่ไม่ตอบว่าเสือกไอเสือกตอบ ไอเสือกถามกลับมาคืนใหม่
ลงมาตรงนี้ดิเผื่อเจอของดีๆ เอ้ยเหล็กเอาไปด้วย
เหล็กอะไม่ค่อยสำคัญหรอกขายแค่ฐานเนี่ย เล่นแรกๆแม่งจะเจอฐานเยอะแม่งพอเล่นเล่นหลังๆก็เสือกไม่เจอแล้ว
17อีไม่ตัง ควาย
ตรงนี้ยังไม่ไปกันตรงนี้แม่งถ้ำโคตรใหญ่เลย ไปที่อื่นก่อนเผื่อเจอปราสาทอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ไปเจอปราสาทไอ้เนี่ยมังกรนะ
ที่อยู่ใกล้หามันเลย
เอ้ากูเคยเจอมันแล้วอ่ะ เดินฟาร์มอยู่ดีเจอปราสาทไปหามังกรเฉยเลย
มันก็อยู่ไกลเอาเรื่องอยู่นะ
ไม่อยู่ไกลหรอก
มันก็บอก
อ้าวตายเลย โอเคจบแล้วคลิปนี้